สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับคลิปเปิดกาชานะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาตามที่เราสัญญากันไว้นะจ๊ะ จะเป็นตั๋วพิเศษนะคะ ในการสุ่ม O7K ซึ่ง O7K ที่เราเลือกเนี่ยจะมี 2 ตัว ก็คือแน่นอนอยู่แล้วค่ะ พ่อสไปซ์กับมิเลียนะจ๊ะ และเราก็หวังว่าจะได้ 2 ตัวนี้ คือ 2 ตัวเนี้ย เปิดยังไงก็ได้ ตัวไหนก็ได้ เพราะว่า I love หมด อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเติมก่อนที่ 10 ใบแรก เริ่มเลย
ขอให้ฝันเป็นจริง
ตื่นเต้นน่ะ คือตื่นเต้นว่ามันจะออกก่อนไหม <chuckles> แค่นั้นเลย หวังว่าเราจะโชคดีแบบไม่ได้การันตีเหมือนใครบาง ใครเขาละกันเนาะ คิดอย่างนี้ละกัน โอ้ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ไปต่อ ไปต่อ จะมาก่อนไหมนะ หรือว่าจะการันตีเลยหรือเปล่า ก็อาจจะยังไม่ได้ อ่ะ 30 แล้วนะ ก็อาจจะยังไม่ได้หรือเปล่า อาจจะยัง อาจจะยัง ไปต่อ ขอก่อนได้ไหมคะ ฉันอยากเห็นแบบ O7K ที่มาก่อนน่ะ ได้ไหม อุ๊ย ก็ยังไม่ได้ ไปต่อ ดูแบบไม่มีแววที่จะได้เร็วๆนี้เลยอะ ดูว่ามันจะมาการันตีแน่นอน รู้สึกได้ ป่ะ อุ๊ย แต่ว่ามันอาจจะใจดีก็ได้นะ ขนาดตู้ปกติยังมาก่อนเลย เราก็คิดในแง่ดีสิ โอเค ก็แห้งเหมือนเดิม ป่ะ ไปต่อ ตื่นเต้นอ่ะ จะได้มิเลียไหมนะ หรือว่าจะได้พ่อสไปซ์ สรุปคือเป็นตัวอื่นนี่คืองงเลยนะ ปะ อุ๊ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว มา ก็คือการันตีจริงๆแหละ ปะ ไปต่อที่การันตีกันเถอะ ว้าว ไม่รู้เลยมั้ง ตื่นเต้นจังว่ะ ปะ อุ้ย
เก่งมากแมกนัม
ตกใจหมด
จงรับโทษจากสวรรค์
คุณจั่วไพ่มาผิดใบสินะครับ
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน ก็ซวยไปนะ
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
มาแอบดูกันเถอะ ฮึบ ฮึบ ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าคือใคร โอเค ฉันชัดเจนค่ะ หวัดดีจ้ามิเลีย
อัญมณีน้ำงามส่องแสงเหมือนดาวบนฟ้าเลย ว่าไหมคะ หายไปซะ แค่นี้น่ะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ
อุ๊ย ดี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  ได้มิเลียมาก็ถือว่าดี เพราะว่าฉันบอกแล้วว่าเปิดตัวอะไรก็ได้ นี่มิเลีย
คงไม่ยากนักหรอกค่ะ
สวยอ่ะ ชอบชอบชอบ ก็เดี๋ยวนางเป็นแบบเป็นตัวแทงให้กับทีมสายเวทใช่ป่ะ แล้วก็เหมือนจะเป็นตัวแบบ คล้ายๆไอ้นี่ skill เมลคลีด้วยก็เอามาแทนได้ แค่นี้แหละความสวยเลย งั้นเดี๋ยวเราไปปั้นสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ปั้นมิเลียเสร็จแล้วใช่ไหม มิเลียของนี่ใส่เป็นเซตเพิ่มอัตราบล็อก แต่ว่าทำได้แค่ 94% ความจริงอะอยากจะเพิ่มแบบลดความเสียหายด้วย แต่ว่ามันใส่ไม่ได้เพราะว่านี่ไปทำเพิ่มความเร็วมาด้วย ก็เป็นมิเลียที่มีความเร็ว 49 เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดด้วย skill ของเมลคลีก่อน ก็เป็นทีมเวทล้วนเลยปะ หวังว่ามันจะเลิศ แบบที่ฉันคิดเอาไว้นะ
จงลืมตา
และแบบเจอทีมกายภาพด้วย
มื้ออาหารของ
โอเค เมลคีเรียบร้อยจบแล้ว แล้วแบบเฟรย่าฉันอะ ไม่แบบชียังไม่
ห่างไกลนะ
C2 เพราะฉะนั้นก็เลยเปิดด้วย skill แบบบนไม่ค่อยได้
ชื่นชม
ก็แอบเสียดายอยู่นิดนึง นี่ไงติดผลึกละ
เป็นวัตถุดิบที่พอใช้ได้เลยนี่
หา
ปีศาจ
ลมแห่งทะเลทราย
กลืนกิน ไอ้สักการทดลอง
จะดูแบบมิเลียถึกมากเลยอะ
ความเมตตาไม่มี
ข้า
นี้ก็หาย
จะลงทันความชั่วร้าย
ดูสิชียังยืนมาได้ถึงขนาดนี้เลยนะ
จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
ถือว่าเลิศอยู่นะ ถึงจะแบบ เมลคลีโดนซีซีก็เหอะ
อายุทมินเอ๋ย
นี่ไง 1-3 จะทำได้หรือไม่ เฮ้ยทำไมฉันรู้สึกว่าชีทำได้ ชี1-3ได้ไหม มา 1-1ของแท้ ว้าวชีชนะว่ะ เกินคาดอ่ะ
แค่นี้น่ะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ
เดี๋ยวเราดูก่อน วิชี damage แรงอยู่นะแต่แบบ หรือว่าเราลองไอ้นี้ดูเราลองเปลี่ยนใหม่ไหมไม่ต้องเปิดด้วย skill เฟย่าเผื่อแบบ นะคะเก็บศักดิ์สิทธิ์ไม่ครบ แล้วก็เปิดด้วยบนล่างเมลคีใช่ไหมแล้วก็ <laughs> หย่อนหีทุ่มไปเลยไหนๆหล่อนก็ C6 ละ ปะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โอเคนี่ไงเปิดด้วย skill ล่างปึ้งติด stun 2ตัวเลิศ
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
อ้าวหย่อนหีติด แข่ง นี่
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ทีมฝั่งตรงข้ามเล่นเป็นทีมอะไรอ่ะงงอ่ะ กายภาพหรอก็ดูไม่ใช่จะดูถึกก็ดูไม่ใช่
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
จะเป็นทีมสถานะไหมก็ไม่รู้ คืออะไร ฟามิเลีย อ้าวยัง
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย เป็นวัตถุดิบที่พอใช้ได้เลย
อุ๊ยแต่นางถึกมากอ่ะถึกแบบ สมแล้วที่เป็นแทงทีมเวท
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้น
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู มาตัดสินกันเลยไหมคะ
โหเหลือแต่แบบอีตัวอมตะหมดเลยนี่
สีขาวเอ๋ย
อมตะอมตะอมตะดูสิ
ความเมตตาน่ะค่อยเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกันนะคะ
พลังปีศาจ
โอ้ยชีแบบทั้งถึกเลิศ ไฮโลเพื่อนอะไรอีก มีฟื้นคืนชีพด้วยเก่งอ่ะ เก่งเกิน
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
นี่ตันแล้วหนึ่ง อีเทโอนี่ก็ยังไม่ตกเมตาอีกเหรอเนี่ย เห็นทุกตี้เลย
ฉีกให้เป็นชิ้นเพื่อการทดลองอันสูงส่ง
แต่แบบ ดูเทโอฝั่งเขาสิเทโอ7ดาว
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
คอนเสิร์ต
โหอุกกาบาตแรงจัง อุ้ยมิเลียติดลาบ โอ้ my god
เอาไปอาละวาดกันเลยยับ
แหวงดาบ ฟาดฟันล้ม เป็นวัตถุดิบที่พอใช้ได้เลยนี่
มิเลียจัดการมันหน่อยเอาอาจจะยัง มิเลีย 1-3 อีกรอบนึงไหวไหม ฉันว่าหล่อนทำได้
จะฝังเธอ ลงในทรายแห่งกาลเวลา
เธอทำได้มิเลีย 1-3 อุ้ยทำได้ว่ะ
ของฉัน
เลิศอ่ะ
ทดลองสำเร็จ
อีกสักตาหนึ่งอีกสักตาหนึ่ง ฉันว่าอารีนาครั้งนี้สนุกแน่
เมตตา
อี3ตัวนี้
ขอเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกันนะคะ
มิเลีย Gelidus แล้วก็หงอคงสนุกแน่นอน
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหม
เป็นร่างทดลองของข้า
ปึ้ง
พายุทมิฬเอ๋ย
อุ้ยแต่ฝั่งมันมีลบบัฟว่า ฝั่งมันมีเอลิเซีย โอ้ my god
มาร้องเพลงให้ดังไปถึงดวงดาวเลยไหม
กล้าขัดประสงค์จาก
ข้า
ก็จะ
สวรรค์
จะลงทันความชั่วร้าย
ยังนะ
หนีฉันไม่พ้นหรอก
คือแบบ skill น้ำแข็งเอ้ยไม่ใช่ดิ
ไง
skill คริสตัลของนางอะแตกทีนึงแบบแรงอยู่นะ
พายุแห่งทะเลทราย
แล้วบวกกับเมลคลีกอะโหดู damage สิ
เนี่ยนะ
ทดลองสำเร็จ
damage เบิ่มเกิน โอเค
เมีย
ผลประกอบการคือ
คงไม่ยากนักหรอกค่ะ
มิเลียก็เก่ง สมแล้วที่ได้ชื่อว่าเป็นแบบตัวแทงของทีมสายเวทใช่ไหม แล้วแบบเล่นกับเมลคลีหรือว่า ตัวแบบเวท5เก่งมาก ถ้าเกิดว่ามีแบบทีมเวทล้วนอะก็ถือว่าเก่งเลยล่ะ เพราะฉะนั้นก็สรุปนะคะ ชีเก่งเหมือนกัน ก็เก่งทุกตัวนั่นแหละ เราก็อวยไปเหอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Gelidus เราจะอวยมากกว่านี้เพราะว่าเป็นผู้ชาย โอเค งั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ โชคดีจ้ะ บ๊ายบาย